Bye Bye น้ำมูก มาล้างจมูกกันเถอะ
ไอชิว
เป็นอะไรไปครับลูก
ผมหายใจไม่ออก
มามามาเดี๋ยวแม่ไปล้างจมูกให้
ล้างจมูกคืออะไรฮะ
อ่า เดี๋ยวแม่จะอธิบายให้ฟังเองนะ การล้างจมูกคือการทำความสะอาดโพรงจมูกด้วยน้ำเกลือ เพื่อลดน้ำมูก สิ่งสกปรก และสารก่อภูมิแพ้ จะช่วยทำให้เราเนี่ยหายใจสะดวกมากยิ่งขึ้นนะลูก ส่วนประโยชน์ของการล้างจมูกเนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้า ข้อนั่นเอง หนึ่ง คือช่วยขจัดน้ำมูกและสิ่งสกปรกในจมูก สอง ลดอาการคัดจมูกและไซนัสอักเสบ สาม ช่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้และหวัด สี่ ป้องกันการติดเชื้อทางเดินหายใจ ห้า ทำให้หายใจเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนอุปกรณ์ของเราเนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้า อย่างนั่นเอง ง่ายๆเลยก็คือ หนึ่ง กระบอกฉีดยา สิบถึงยี่สิบ มิลลิลิตร แล้วก็จะมีจุกล้างจมูกด้วยนะ สอง ก็คือภาชนะรองน้ำมูก สาม ผ้าขนหนู สี่ น้ำเกลือ ห้า เป็นแก้วน้ำสะอาด โอเค พร้อมกันหรือยังครับลูก อย่างแรกเลยก็คือ หนึ่ง ล้างมือให้สะอาดเลยนะ สอง ก็คือเทน้ำเกลือลงในน้ำแก้วสะอาดให้พอประมาณ สาม ก็คือใช้กระบอกฉีดยาดูดน้ำเกลือจนเต็มกระบอก สี่ ก็คือเราก็จะเป็นการฉีดน้ำเข้าไปในจมูก โดยให้หนูเนี่ยยืนตัวตรงแล้วก็ก้มหน้าเล็กน้อยนะ ต่อไปก็คือจะเป็นการจับปลายกระบอกฉีดยาใส่ลงไปในรูจมูก โดยวางปลายกระบอกให้ชิดกับรูจมูกด้านบนเลย ต่อไปก็คือหายใจเข้าทางปากและกั้นหายใจเอาไว้ จากนั้นฉีดน้ำเกลือเข้าทางจมูกครั้งละ ห้า ซีซี หรือว่าปริมาณมากกว่านั้นก็ได้ จนน้ำเกลือและน้ำมูกเนี่ยไหลออกจากทางจมูกอีกข้างหนึ่งหรือไหลออกจากทางปากนะ และที่สำคัญสั่งน้ำมูกออกมาทั้งสองข้าง ไม่ต้องสั่งแรงนะจ๊ะ จากนั้นก็บ้วนน้ำเกลือ น้ำมูกและเสมหะที่ค้างอยู่ในคอทิ้ง ทำซ้ำจนรู้สึกว่าไม่มีน้ำมูกไหล เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้าเด็กๆ ปฏิบัติได้ง่ายๆ ตาม ห้า ขั้นตอนนี้นะ หนึ่ง ล้างมือให้สะอาด สอง เทน้ำเกลือลงในแก้วสะอาดให้พอประมาณ สาม ใช้กระบอกฉีดยา ดูดน้ำเกลือจนเต็มกระบอก สี่ เราก็จะเป็นการฉีดน้ำเข้าไปในจมูก แล้วก็อย่างสุดท้ายคือ เราก็สั่งออกมาทั้งสองข้างโดยที่ไม่ต้องสั่งแรงนะ แล้วก็เช็ดจมูกให้เรียบร้อย เท่านี้ก็เสร็จแล้ว เย้ เก่งมากเลยลูก เอเอ สิ่งที่แม่อยากจะฝากไว้ก็คือ ห้ามสั่งแรงนะ ต่อไปก็คือจะเป็นข้อแนะนำเพิ่มเติม ก็จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย น้ำเกลือมีอายุแค่ สามสิบ วันเท่านั้น หลังจากเปิดใช้งาน หากใช้ไม่หมดต้องทิ้งทันที สอง ก็คือไม่ควรจุ่มหลอดฉีดน้ำเกลือลงไปในขวดโดยตรง เพราะจะทำให้เกิดการปนเปื้อนเชื้อโรคได้นั่นเอง โอเค ทำได้ไหมครับลูก
ทำได้
โอเคเก่งมาก งั้นวันหลังเรามาล้างจมูกด้วยกันอีกนะ
ได้เลย เดี๋ยวผมจะล้างเอง
โอเคเก่งมากครับ